สวัสดีครับ Hamanagel TV นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรนะครับ เรามาอีกแล้วนะครับ อยากรวยค้าขาย อยากชิบหายให้ตีบวก แต่ถ้าอยากรวยกว่าให้ตีบวกนะครับ ซึ่งก็เนี่ยผมตีบวกไอ้เนี่ยมานะครับ คือไอ้เดี๋ยวขอขอปิดนี้ก่อนนะครับ เนี่ยไอ้หมวกแกะนะครับ คือ Amist Card เนี่ยอ่า Amist Amistcap นะครับ ก็คือหมวกแกะน้อยนะ คือมันคือผมซื้อนั่นมาเนี่ยมันต้องบวกสูงนะ มันถึงจะแรง มันไป combo กับไอ้ดอกกุหลาบคาบนะครับ เนี่ย Scarlet Rose นะครับนะอะไรเนี่ยบอกว่า Max เอช พี บวก ยี่สิบ และเพิ่ม สิบ ทุกๆ สอง การอัปเกรดหมวก เมื่อสวมใส่อ่าแต่เมื่อสวมอันนั้นโทษโทษโทษผิดคัดนะก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใส่ไอ้ไอ้เนี่ยนะหมวกตัวนี้มันมี combo นะครับ คือมันดียังไงมันมันออก skill pierce level สามนะฮะ auto นะครับเนี่ยเนี่ยมันมันไอเอ่อ pierce level ห้านะครับเนี่ย pierce level ห้าก็คือตีสามทีป๊อกป๊อกป๊อกนะ auto นะ pierce level ห้านะนะครับ ทุกการอัปเกรดสองขั้นจะเพิ่มวิทหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อโจมตีทางกายภาพระยะใกล้เนี่ยมันก็จะ pierce ห้าครั้งนะ มีโอกาสนะ มันแค่มีโอกาสนะ แต่ถ้าใส่ Sentiment Left อะไรเนี่ย มันจะ Physics Damage แต่นั้นผมไม่สนใจนะครับ ผมไปสนใจไอ้ตรงนี้นะ ไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้อ่าเนี่ย Scarlet Rose นะครับ ทั้งหมดทุกๆ การอัปเกรดหมวกหนึ่งขั้นนะ จะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค บวกหนึ่งนะครับ จะเพิ่มสร้างความเสียหายนะฮะทางกายภาพและก็เวทนะฮะกับต่อศัตรูทุกขนาดนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะหนึ่งบวกหนึ่งก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกสี่ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ บวกห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกสิบก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือตีแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับกับทุกกับเอ่อทุกขนาดนะก็คิดคิดภาพเอาแล้วกันทีทีเบิ้ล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 แล้วมันก็แรงขึ้นแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้ผมตีบวกสี่แล้วนะผมจะตีบวกห้าให้ดูนะเราจะมาดูกันนะครับว่าจะอุอะอีอีอูอูหรืออุอุอะอะนะฮะอ่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเพราะอีกครั้งเดียวเห็นไหมมีคนแตกเพียบเลยนะฮะอ่าจังคือจังหวะของการอ่าบวกเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับ ว่าถ้ามีคนแตกเราอย่าพึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเนี่ยดอกเดียวเลยนะเดี๋ยวหนึ่งสองอ่ะแตกแล้วสามสี่ห้ายังไม่มีคนตีเราตีได้ครับ บวกห้าติดแล้วครับผม easy easy นะ คือผมเอาแค่บวกห้านะครับ ต้องขอโทษด้วยนะ ก็บวกห้าแค่นี้พอ Hamanagel TV เราไปก่อนนะครับ เอาไว้ใช้งาน สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยคราวนี้กูไม่เละนะ บ๊ายบาย